ท่านที่เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบรถที่มันเป็น <coughs> แนว ออฟโรดนะ ออฟโรดนี่มันจะขับ 4 หรือขับ 2 ก็ได้นะครับ ในความหมายนี้นะเพราะบางทีรถ ขับ 2 ก็อยากจะแต่งยกสูงแบบที่เขาเรียกว่ารูปทรงมันเหมือนออฟโรดนะครับ ถ้าเป็นพวกรถเก๋งเขาก็แต่งแบบ JDM Street Weapon VIP ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเรามาอยู่ในโลกของรถกระบะเราก็สไตล์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวยกสูงออฟโรดซึ่งเขาก็ใช้รถ แนวนี้ได้ หลากหลายประเภทนะ ทั้งรถกระบะหัวเดี่ยว กระบะแคบนะกระบะ4ประตู หรือจะเป็นกระบะแวน7ที่นั่ง ก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับ รถหรูๆยังมีในประเภท crossover MPV เขาก็มาทำกันนะ ทีนี้ เขาเรียกว่าการตกแต่งรถแนวออฟโรดนี่มันก็ เท่าที่ผมรู้นะ มันหลักๆมันก็มีอยู่2แบบนะ แบบ ยกชุดยกใส่ชุดยกชุด3นิ้ว5นิ้วก็ว่ากันไปพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกเสริมเติมจาก ที่มันมีเข้ามาใส่เข้ามาดัดแปลงจากรถเดิม ให้มันมีความสามารถมากขึ้นนะครับ กับอีกทีหนึ่งเลยพวกนี้ expert เลยนะเขาเรียกวางคาน คือเปลี่ยนคานมันเลยเปลี่ยนคานเปลี่ยนเพลาขับมันเลยนะ ซึ่ง ที่เขานิยมกันแพร่หลายกันในเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะเล่นคาน VX 80 หรือ VX 80 ก็ได้ ไอ้คานตัวเนี้ยมันมีอยู่ในพวกรถ Toyota Land Cruiser นะฮะนะพวกนี้นี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นระดับตัวท็อปแล้วก็นิยมใช้กันเพราะว่า เขาเรียกอะไรพอเราติดตั้งคานใช่ไหมเราก็ต้องดัดแปลงส่วนอื่นอีกเยอะแยะทั้งเฟืองท้ายหรืออุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ซึ่งไอ้คาน VX80 เนี่ยมันแพร่หลายเพราะว่า มันมีเขาเรียก ของเล่นอะไรแต่งอีกเยอะแยะมันเลยเป็นที่นิยมนะครับ